สีแดงช้ำๆค่ะ แล้วก็ผสมสีทองโรสโกนะคะ สวยมากเวอร์ อ่าอันนี้ก็จะเป็นใบใหญ่ผสมใบเล็กนะคะ เวลาเรามองมันก็จะได้แบบเออมีมิติขึ้นมาสักนิดนึง นี่นะคะ อันนี้ใบใหญ่ แล้วก็จะมีไซส์เล็กให้ด้วยนะคะ ฉ่ำมากเวอร์นะคะ อ๋อซิมมิเดียมยั่วๆจ้า ผสมสีขาวสักนิดนึง แต่จะบอกว่าอันนี้คือเข้ากับสีแดงได้สวยมาก อันนี้จะเป็นสีสีน้ำตาลแดงเนาะ ยูคาน้ำตาลแดงนะจ๊ะ มีที่นี่ที่เดียวเด้อ ใครสนใจก็ inbox สอบถามหาแอดมินได้เลย <laughs> ตามนี้จ้า กุหลาบพับขอบยั่วๆ ดอกแน่นมาก ดอกแน่นมากแม่ เลิศเลิศอ่า จัดไปจ้า อืม แตกต่างแต่ลงตัวนะคะ งามๆเลย งามๆเลยดอกนี้นะจ๊ะ ดอกนี้คืองามๆเลย เป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่นะคะ เนื้อผ้าแน่นมากแม่นะคะ ต้องจัดราคาราคาหลักสิบยั่วๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างดีกว่า ก็จะเป็นในลักษณะแบบเลื้อยๆสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสี่เมตรแปดสิบนะคะ เลื้อยก็ได้แล้วก็ทำแบบตรงก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปแขวนนะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบไหน หรือว่าจะทำอ่าเป็นจุดมินิมอลก็ได้นะคะ เลิศๆเลย อ่ะ ตามนี้เลยจ้า สนใจก็จองคิวกับแอดมินมาได้เลยนะคะ ไปแล้วจ้า บาย